แฟนเพจ Admire ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ เจอกับแอมอีกแล้ว แล้ววันนี้แน่นอนค่ะ ต้องมีสิ่งดีๆมานำเสนอแน่นอนนะคะ และเชื่อว่าหากใครดูไลฟ์นี้จบ ต้องได้จองรถที่ Admire อย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะวันนี้แอมจัดมาให้ทุก segment นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กนะคะ ถึงรถตู้ขนาดใหญ่ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และการซื้อรถออนไลน์ก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไปนะคะ หากท่านไหนนะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Admire ได้ค่ะ เพียงแค่คุณสนใจนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ หรือวิดีโอคอล ดูรถกับที่ปรึกษาการขายแบบสดๆได้เลยนะคะ หากถูกใจค่ะ จองและก็จัดไฟแนนซ์นะคะ ถึงที่บ้านของคุณเลย หากผลไฟแนนซ์อนุมัติรับรถถึงหน้าบ้านได้เลยค่ะ วันนี้นะคะไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่ารถน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ กับสี่คันที่อยู่ด้านหลังแอมนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และ Subscribe ที่ช่อง YouTube ให้ด้วยค่ะ ไปเริ่มจากคันแรกกันเลยนะคะ กับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี ไอ วี Tech ค่ะ Hatchback ตัวนี้เป็นปี ศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ เป็นแจ๊สที่คัดสภาพมาแล้วสภาพสวยกริบมากๆเลยนะคะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญเช็คระยะศูนย์ Honda ครบถ้วนไม่เคยขาดเลย เน้นการคัดเลือกรถที่ตัวถังสวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่พลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมและไม่กอไมล์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยภายในกันเลย เปิดให้ดูเลยนะคะ กับคันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นค่ะ เลขไมล์ถือว่า เป็นรถที่ใช้งานน้อยนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังค่ะ ภายในก็จะมีออปชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี ช่องต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ คันนี้ยางก็ยังใหม่ปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นเลย คุณลูกค้าซื้อไปก็จะได้คู่มือการใช้ book service กุญแจสำรองครบนะคะ ดูแลรักษาต่อที่ศูนย์ได้สบายๆเลย ผ่อนต่อเดือนเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนน้อยนะคะ จะผ่อนนานๆก็ได้ เจ็ดสิบสอง งวด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนยาวๆแบบสบายใจนะคะ ในส่วนของการการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากค่ะ รับจัดทุกอาชีพนะคะ หากกังวลเรื่องการจัดไฟแนนซ์สามารถโทรมาสอบถามทางเราได้ค่ะ เริ่มต้นเริ่มต้นด้วยรถคันเล็กๆ ราคาน่าคบจริงๆนะคะ กับแจ๊สแฮชแบ็กนะคะ ที่ขนของได้อย่างจุใจนะคะ กับรถห้าที่นั่งนะคะ น่าใช้เหมาะมากๆเลยกับ หลายๆท่านนะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานะคะ เริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าพนักงานบริษัทอย่างเรานะคะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นคุณผู้ชมได้รถสวยๆ ประวัติดีเยี่ยมแบบนี้ไป หายากแล้วค่ะในตลาดนะคะ ที่รถจะดูแลรักษาทุกระยะแบบนี้ค่ะ ย้ำกันสักครั้ง Jazz หนึ่งจุดห้า วี ไอ วี Tech ปี ศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะคันนี้อ่าต่อไปค่ะ รถสวยโฉบเฉี่ยวเน้นความสปอร์ตนะคะ ปีใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงกับ Mazda สาม Sky Active สองจุดศูนย์ เอส พี Sport นะคะ กับ ห้า ประตูปี สองพันสิบสี่ คันนี้ค่ะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชม รุ่นท็อปจัดเต็มสภาพสวยเนียบ หกหมื่นสามพัน โลแท้ค่ะ รถเจ้าของลำดับเดียว service ศูนย์ครบ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เหมือนกัน ให้ดูความสวยสปอร์ตกับสีแดงสุดจี๊ดคันนี้โอ้โหแบบ คนต้องชอบสีแดงนะคะ ถึงจะขับคันนี้แบบ ได้เท่มากๆเลย ไปตามท้องถนนเนี่ย คนต้องเหลียวมองเลยนะคะ โฉมนี้เขาก็จะปรับความใหม่หมดจดเลยนะคะ ในส่วนของภายนอกแล้วก็ภายใน คันนี้เป็นคนเครื่องยนต์เบนซินค่ะ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า พอเปิดเข้ามาด้านในนะคะ เปิดเข้ามาด้านในเนี่ย ก็จะเห็นโทนดำ แตกต่างอย่างลงตัวด้วยเบาะ bucket seat สี two-tone off white and black คุณผู้ชม ภายในสวยมาก พอเปิดออกมาอย่างนี้ตัดกับสีแดงตัวนอกรถกันได้อย่างลงตัวเลย เดี๋ยวเราซูมไปที่เลขไมล์หกหมื่นสามพัน โลนะคะ ออปชั่นล้นๆเลยคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัย multifunction มาพร้อมเกียร์ Paddle Shift ด้วยจอกลางขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ controller การใช้งานไม่แตกต่างจากรถยุโรปเลยนะคะ ใช้งานง่ายด้วย และยังมีระบบนำทาง Navigator Bluetooth สามารถรับโทรศัพท์ฟังเพลงผ่านสมาร์ทโฟนได้ การเปิดเข้าตัวรถง่ายๆด้วยกุญแจ Keyless Go นะคะ แล้วก็ปุ่ม Push Start มีกล้องถอย Heads Up Display นะคะ ในส่วนของด้านหน้าไฟก็จะเป็นแบบ Bi-Xenon ที่มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี ด้วยนะคะ ให้มุมมองจากด้านนอกมองเข้ามาที่รถเราก็ดูสวยเตะตาเลยทีเดียว คันนี้เจ้าของลำดับเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเช็คระยะครบถ้วนค่ะ ล่าสุดเพิ่งเช็คที่ ห้าหมื่นเก้าพัน โลมานี่เองนะคะ คันนี้ก็จะเป็นรถบ้านฝากขายที่ขายสภาพสวยเดิมๆแบบนี้ เช็คระยะครบรถมือเดียวนะคะ เอกสารคู่มือครบหมดเลย ได้ไปถือว่าคุ้มค่าในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนยาวๆได้ค่ะ เจ็ดสิบสองงวด แปดสิบสี่ งวดได้เลย คันนี้สวยโฉบเฉี่ยวมากๆ สีแดงสด สภาพดี สีเนี้ยบนะคะ ดูภายนอกได้เลย ให้ดูความสวย ด้านนอกกันค่ะ กับ Mazda สาม Skyactiv นะคะ สองจุดศูนย์ เอส พี Sport ปี สี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สวยงามซะเหลือเกินนะคะ ไปต่อค่ะกับ ดูดีบ้างขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ แต่สุดคุ้มแน่นอนค่ะบอก สวยเนียบมาก เป็นรถแท้ๆที่นำมาฝากขายกับเรากับคันนี้เลย Toyota Fortuner สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันสิบห้า คันนี้เด่นเลยที่ไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน โลค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ปี สิบห้า ไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน โล คันอื่นๆในตลาดค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่แสนถึงสองแสนโลแล้วนะ คันนี้สวยใหม่จริงๆ มากับรุ่นท็อปจัดเต็มเลยค่ะ เจ้าของก็ติดตั้งออปชั่นมาเพิ่มนะคะ เยอะแยะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสปริง เจ ที ดี นะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ฟิล์มกันร้อนกาวาเร่เซรามิกนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็พรมรีด้า สามหกศูนย์ ภายในตกแต่งมาแล้วแบบสีดำสวยมากนะคะ เช็คระยะครบถ้วนด้วยคันนี้ ใครพร้อมจับจองเป็นเจ้าของห้ามพลาดเลยในราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้ฟังแล้วเสียงชัดไม่ชัดยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยกับ Fortuner เหมือนฮัลโหลดูซิว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ เปิดประตูง่ายๆเหมือนกันด้วยระบบคีย์เลสนะคะ ว้าว ภายในนะคะ สวยงาม ออกแนวโทนสีส้มชามัวนะคะ ที่มีเฉพาะในรุ่นท็อปนี้เท่านั้นเลยกับเบาะหนังชามัวแบบนี้นะคะ ได้ยินชัดกันขึ้นไหมคะ แพนให้ดูในส่วนของภายในกันเลยค่ะ
ภายในนะคะ
ซ่าและกระตุกเหรอคะ ไมค์กระตุกนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ หากท่านไหนรับชมอยู่นะคะ ขอบพระคุณมากเลย แต่ว่าถ้ารับชม รู้สึกว่ากระตุกนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้เลยที่ช่อง YouTube admirecar Channel ค่ะ ตอนนี้เป็นปกติดีหรือยังเอ่ย เราจะได้ Fortuner คันนี้สวยๆ ดีขึ้นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ มาดูในส่วนของ Fortuner ด้านในเลยกับเลขไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน โลคันนี้นะคะ ออปชันตัวท็อปท็อปเลยไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ Paddle Shift ภายในก็ตกแต่งลายไม้มาสวยเลยค่ะ คันนี้เป็นระบบ four wheel drive นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ขับดีทั้งทางเรียบนะคะ ใช้งานได้เยี่ยมทั้งทางขรุขระนะคะ หรือว่าจะขึ้นเนินต่างๆ คันนี้ตอบโจทย์เลยกับรถ เจ็ด ที่นั่งในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ ส่งต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะ และไฮไลท์ของเขาอยู่ที่เลขไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน หาไม่ได้ในตลาด ส่วนใหญ่แสนขึ้นทั้งนั้นนะคะ คันนี้เรียกได้ว่าใครดีใครได้เจอก่อนรีบคว้าไว้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะสอบถามคุยเรื่องราคาการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ภายในยังใหม่เนียบมากๆสำหรับคันนี้ ประวัติการดูแลรักษาดีเยี่ยมค่ะ และเช็คทุกคันนะคะ ต้องไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมมา มีประวัติการดูแลรักษาที่ศูนย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเลยดีกว่านะคะ กับรถตู้ เจ็ด ที่นั่งสุด วี ไอ พี ค่ะ กับ Hyundai Grand Starex สองจุดห้า Premium ปี สองพันสิบเจ็ด ห้าหมื่น โลแท้ค่ะคุณผู้ชม ห้าหมื่น โลนะคะ กับรถพรีเมียมแบบนี้ เดี๋ยววนให้ดูรอบคันกันก่อนเลย สีขาวสวยงามมาก ออปชั่นเด็ดประตูสไลด์ไฟฟ้าเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ เน้นความ วี ไอ พี แตกต่างจาก Hyundai สิบเอ็ด ที่นั่งอย่างชัดเจนเลยนะคะ เพราะคันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมขึ้นมา จัดหนักจัดเต็มความ วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่ง นั่งสบายทุกการเดินทางแน่นอนนะคะ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าดาวเริ่มเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวได้เลย แพลนให้ดูภายในกันนะคะ ถึงความเรียบร้อยของตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังมิกกี้เมาส์นะคะ ที่นั่งสบายทุกที่นั่งเลยแถวกลางแล้วก็ด้านท้ายแถวหลังนะคะ มีแอร์ให้ถึงสามตอนด้วยกัน แล้วก็ม่านบังแดดรอบคันค่ะ จอก็จะมีทั้งจอด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ในส่วนของออปชันด้านหน้าก็จะมีทั้งพวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction นะคะ จอ touchscreen นะคะ ด้านหน้าขนาด แปด นิ้ว ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ มี navigation ให้ด้วยนะคะ กล้องถอย เรียกได้ว่าขับไปก็สบายทั้งคนขับและคนนั่งมากๆเลย และย้ำกันอีกครั้งไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม หาได้ยากแล้วในตลาดนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน โล หากท่านไหนสนใจนะคะ แล้วก็เน้นการใช้งานแบบครอบครัวจริงๆนะคะ นั่งคันนี้ไปทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณลูกสบายอย่างแน่นอน กับรถฮุนไดจัดเต็มความ วี ไอ พี แบบนี้ในราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เข้ามาแพลนด้านในก็ได้ถึงความสวย สภาพเบาะยังดีนะคะ ภายในยังดีมากๆเลย กับคันนี้ในราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ และสะดวกที่จะแวะเวียนมาชมรถสามารถเข้ามาได้ทุกวันเลย เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ ขออภัย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ โชว์รูมตั้งอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์เยื้องโรงพยาบาลยันฮีระหว่างซอยจรัญ แปดสิบเก้า ถึง เก้าสิบเอ็ด นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะคะ ก่อนจากกันไปค่ะ ขออนุญาตนะคะแพลนให้ดูทั้ง สี่ คันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ